สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูชุดรับเขกไม้สักแกะสลักนะผม8ชิ้นงานนะครับ นี่ ครบเซ็ตครบชุดนะครับผม ตัวนี้พิเศษตรงไม้หนามากนะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผม ครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันแรกนะผมที่ผมเริ่มงานนะผม เพราะที่หายไปไม่ค่อยลงคลิปก็คือ ผมไปแข่งกีฬานะผมเพิ่งจบนะผมไปแข่งกีฬาที่ศรีสะเกษนะผม กีฬาแห่งชาตินะผมที่ศรีสะเกษเพิ่งกลับมาเมื่อวานซืนนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานแรกเลยครับ ที่เพิ่งกลับมา ก็ถือว่าสวยมากนะผมตัวผมเป็นชื่นถือว่า ชอบชุดนี้มากนะผมเนี่ยปกติจะได้มา2นิ้วนะผม ตัวนี้พิเศษคือหนาบักเลยนะผมหนามากๆนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมพาไปดู ลวดลายและความพิเศษของเขาดูกันนะครับ นี่โอ้โห อันนี้ไม้อ่ะมันหนา3นิ้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตำหนิ นี่เราแก้ได้นะครับผม เนี่ยไม้มันหนา3นิ้วนะผมแล้วก็แกะลึกนะครับเนี่ย แกะไปจนเนี่ยครับแบบอันนี้แบบความหนามัน3นิ้วอันนี้มันแกะลงไป3นิ้วแล้วเนี่ย ความพิเศษของเขาเนี่ย ช้างเป็นช้างเลยนะครับ ตัวเหมือน3มิตินะผมถ้าเนี่ยภาพ3มิตินูนขึ้นมาเลย3นิ้วแกะลึกนะผม ก็ท่านใดที่มองหาชุดรับเขกไม้แกะสลักเนี่ยตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับ งานดีนะผมงานดี มาครับผมความพิเศษอันที่2เขาครับผมนี่ ความหนา3นิ้วนะผม3นิ้วเนี่ยครับ3นิ้วของคนน่ะ3นิ้วของตลับเมตรของไม้บรรทัดของคนเนี่ยครับผมคือความหนามัน3นิ้วแล้วมันแกะลึกนะผมแกะฉลุเข้าไปนะครับผมความยากของงานนะผมเนี่ย ครับผม เป็นงานมือทำนะผมเนี่ยรอยสิวรอยการเจาะเข้าไปนะผม นี่สมัยก่อนยังไม่มีเครื่องนะผม เนี่ย แกะลึกมากนะครับเนี่ย ลึกลึกลึก ฉลุนะผม ไปดูตรงข้างหลังกัน นี่8ชิ้นงานนะครับตัวเนี้ยโอ้โหไม้ หนานะผมเนี่ยโอ้โห บักเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังนะผมถ้าท่านใดที่สนใจนะผมพวกรอยตำหนิพวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ ทำใหม่ได้นะครับแต่ไอความหนาของไม้นะผมการที่ใช้ไม้แบบหนาๆอย่างนี้มาทำนะผมไม่ค่อยจะมีนะผมแต่งานเราทำใหม่ได้นะผมทำขึ้นมาใหม่ได้ให้มันสวยใหม่ได้นะผมแต่ไม้เนี่ย ช่างสมัยก่อนยังไม่ห่วงไม้นะผม การใช้ไม้ยังไม่ประหยัดนะผม อัดเต็มเลยครับ3นิ้ว นี่ โอ้โห ฉลุนะผมเนี่ย ดูครับดูไอ้ตัวข้าง ก็ลึกเข้าไปเลยนะลึก3 นิ้วครับผมนี่เป็นแอ่งเลย อันนี้ผมมาล้างไว้นะครับอันนี้น่าจะเป็นหมีนะ ช้างนะผม อันนี้ก็เป็นลายช้างนะผม เนี่ย นี่ก็มีกวางมีช้างนะผมต้นไม้ ทิวภูเขานะครับนี่ โอ้โห ตัวนี้ไม่ธรรมดานะผมว่านะ นี่ โอ้โหครบเซตอย่างเงี้ยหนาๆบักๆเลยครับ ของพวกงานพวกนี้เราทำมา สีลวดลายเราทำใหม่ได้นะผมแต่คุณภาพไม้นะผมเราทำขึ้นใหม่ไม่ได้นะครับนี่ ซื้อยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับผม ผมคาดคะเนว่าอายุไม่น่าจะไม่ต่ำกว่า30 ปีนะผมชุดนี้นะ ด้วยอายุไม้ด้วยอะไรด้วยนะผมชิ้นงานด้วยไม่น่าต่ำกว่า30 ปี แล้วมันก็ต้องอยู่ ไปอีกนานนะผมซื้อครั้งเดียว ใช้ไปเถอะครับ นี่ครับผมก็ ฝากชิ้นงาน ชุดรับแขกนะผม แกะสลักไม้หนา3 นิ้ว ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ